สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยประสบปัญหาที่เราอยากจะมีการ์ดดีๆมาใส่อุปกรณ์ของเรา แต่ว่ามันบางทีมันก็ราคาแพงนะฮะ หรือบางทีมันก็หายากเหลือเกิน แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมีระบบที่เรียกว่าการเช่าการ์ดครับ
In her, she's a diamond, I'm the
โดยปกติแล้วเวลาเราได้อุปกรณ์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นจากการ craft หรือว่าจากการ drop นะครับ ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะใส่การ์ดได้ถึง 2 ใบเนี่ย เราก็อยากจะหาการ์ดมาใส่ให้มันครบทั้ง 2 สล็อตใช่ไหมล่ะฮะ แต่ว่าการหาการ์ดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ถึงแม้ว่าบางทีเราจะมีเซนีแต่บางทีมันก็ไม่มีขายไง หรือว่าเราจะไปตีเพื่อให้มัน drop การ์ดขึ้นมาเองเนี่ย โอ้โห มันก็ยากซะเหลือเกินนะครับ ซึ่งระบบการเช่าการ์ดเนี่ยมันก็จะเข้ามาช่วยในส่วนของตรงนี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเรื่องนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันก่อนครับว่าในเกมนี้เนี่ยมันมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งการ์ดในเกมนี้เนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นหลาย ๆ ระดับด้วยกันนะครับ จากการดูสีพื้นหลังของตัวการ์ดนะครับ ก็จะมีสีเขียวนะครับ สีฟ้า สีม่วงนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ยิ่งการ์ดที่มีระดับสูงเนี่ยก็จะยิ่งหาซื้อได้ยากขึ้นนะครับ บางใบเนี่ยสามารถหาซื้อได้ในตลาดกลางเลย แต่ว่าบางใบเนี่ยอาจจะต้องทำการประมูลนะครับ ถึงจะสามารถเป็นเจ้าของการ์ดใบนั้นได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ถึงแม้ว่าจะมีหน้าประมูล แต่ว่าบางทีการ์ดมันหายากเสียจนไม่มีใครสามารถที่จะไปหามาเพื่อที่จะเอามาประมูลได้นะครับ แต่การ์ดแบบทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตาม ร้านค้าตลาดกลางนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับบางใบมันหาซื้อไม่ได้แล้วไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ วันนี้ครับผมเลยจะมาแนะนำระบบนี้ครับ นั่นก็คือระบบการเช่าการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่ง NPC ที่ให้เช่าการ์ดเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านขวาของเมืองพอนเทลล่านะครับ เมื่อเราเดินมาถึงเนี่ยก็จะเจอกับ NPC ที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เมื่อเจอแล้วก็กดที่ NPC แล้วก็กด Card Rental ได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะเช่าการ์ดนะครับ เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Magic Mineral ก่อนนะครับ เพราะว่าการเช่าการ์ดเนี่ยต้องใช้สิ่งนี้นะครับผม Magic Mineral เนี่ยจริงๆก็หาไม่ได้ยากมากนะครับ มีวิธีการหาเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยหลักๆ ก็เป็นการทำ quest ทำอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง quest รายวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ Magic Mineral ด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็มาดูเลยว่าเราอยากจะได้การ์ดแบบไหนนะครับ มันจะมีการแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือ lower card กับ advanced card นะครับ ซึ่ง advanced card เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่ระดับสีฟ้าขึ้นไปนะครับ บางทีก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีการ์ดที่ดีๆโผล่ขึ้นมาก็ได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ใบไหนเราก็กดเช่าได้เลยครับ อย่างผมอยากได้ Mantis สัก 2 ใบนะครับ ผมก็จะกดเช่า ทีนี้การเช่าการ์ดนะครับ 1 ครั้งเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ 7 วันนะครับ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ชอบการ์ดที่เห็นอยู่ตอนนี้เราสามารถที่จะ refresh ได้นะครับ refresh ฟรีวันละ 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ไม่พอใจอยากจะ refresh อีกก็จะต้องใช้ Mineral นะครับในการ refresh นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเช่าการ์ด Mantis มาแล้วเป็นจำนวน 2 ใบนะครับ ทีนี้เราก็ไปใส่การ์ดกับ NPC ที่ใส่การ์ดที่อยู่ที่ Equipment Shop ได้เลยครับ ข้อดีอีกอย่างของการเช่าการ์ดนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยอาทิตย์นี้เราอยากจะไปฟาร์ม monster ตัวนี้ แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะซื้อการ์ด เพราะว่าพอถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฟาร์ม monster ตัวนี้เนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้ใช้การ์ดใบนี้แล้ว ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการเช่าการ์ดเนี่ยมันก็จะเข้ามาช่วยในส่วนของตรงนี้ครับ เรียกได้ว่าเอามาใช้ชั่วคราวก่อน เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้การ์ดนั้นแบบถาวรครับ คือการ์ดที่เช่ามาเนี่ยเราสามารถที่จะใส่หรือว่าเอามาทำอะไรได้ปกติเหมือนเป็นการ์ดของเราเลยนะครับ แต่ว่าคือก่อนที่ผมจะมาใส่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู status กันก่อนนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมมี ATK ประมาณ 823 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอใส่การ์ดแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม status ให้เราได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปที่แหวน SCR 1 ใบนะครับ เลือกการ์ดเช่าที่เราเช่ามานะครับก็นี่ครับผมทำการใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปใส่กับ โอเคถุงมือเด็กนะครับ ก็ใส่การ์ดที่เราเช่ามาเข้าไปนะครับ เพียงเท่านี้ครับก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู status กันนะครับ ว่ามันเพิ่มขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย ATK ผมก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เท่ากับว่าการ์ดที่เราเช่ามาเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบปกติทั่วไปเหมือนการ์ดที่เราซื้อหรือว่าการ์ดที่เราเป็นเจ้าของเลยนะครับ ซึ่ง status เหล่านี้เนี่ยมันจะอยู่กับเราตราบเท่าที่ตัวการ์ดเนี่ยยังมีอายุการใช้งานอยู่นั่นก็คือ 7 วันนั่นเองนะครับ และเมื่อครบ 7 วันเมื่อไหร่เนี่ยการ์ดที่เราเช่ามาเนี่ยมันก็จะหายออกจากรูของเราไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้อีก เราก็สามารถที่จะไปเช่ามาใหม่แล้วเอามาใส่อีกก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการดูนะครับการ์ดแบบเช่ากับแบบไม่เช่ามันจะเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าการ์ดที่คุณใส่อยู่ตอนนี้ด้านบนเนี่ยเป็นการ์ดแบบเช่านะ ส่วนการ์ดที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นการ์ดแบบซื้อนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเช่า การ์ดนะครับเราก็ต้องขยันเก็บตัว Magic Mineral ไว้ด้วยนะครับผมเอาล่ะเป็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับระบบการเช่าการ์ด น่าจะช่วยผู้เล่นโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ